และคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการขุดตัว RadiAnt นะครับ ผ่านทางระบบ HiveOS นะครับ จะทำยังไงก็ไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีเพื่อนๆคนครับ ผมพิจาย ipitch Studio Channel นะครับ ก็เป็นช่องที่เน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการขุดคริปโตนะครับก็เป็นว่าช่วงนี้นะเหรียญพุ่งขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็คลิปที่แล้วนะผมทำในระบบ Windows นะ ซึ่งเครื่อง Windows ของผมมันเป็นค่ายแดงเนาะแต่ทีเนี้ยก็ในเครื่องที่เป็น HiveOS เนี่ยมันจะอยู่เป็นค่ายเขียวทั้งหมดเลยนะครับอ่ะเอาเป็นว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาที่หน้าจอกันนะครับ เขาเรียกว่าผมเนี่ยบาดเจ็บมาหลายรอบนะครับ หลังจากที่ผมได้ test นะครับ เอาน้องเครื่องขุดเนี่ย ไปลองขุดดูนะ ปรากฏว่าเฮ้ยมันขุดไม่ได้นะครับ เนี่ยนะผมลองเซตตามระบบ Windows มาแล้วเนี่ย ใช้ SRB Miner มันไม่สำเร็จว่ะ ผมก็เลยยังไม่ย่อท้อนะครับเรียกว่าผมเลยจะมาลองทำใหม่นะ อันนี้คลิปก็เป็นออกกึ่งๆสดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นตัว BC Miner BzMiner นะครับเรามาดูกันเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนนะ เข้า HiveOS นะครับ เข้าไปในฟาร์มนะครับ แล้วก็ทำการสร้างตัว flight sheet นะครับ ทีนี้เนี่ยเลือก coin ตรงนี้นะ เป็น RXD นะครับ RadiAnt นะครับ จากนั้น Wallet นะครับ เพื่อนๆไปล็อกอินใน TradeOx นะครับ เข้าไป ตรงเว็บ tradeox.com นะครับ แล้วก็ไปกดตรง balance นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ search ตัวเหรียญนะครับว่า RXD ตรงนี้นะครับ กด deposit นะครับ แล้วกด copy ตรงนี้มานะครับ จากนั้นก็เอามาใส่ใน ตรง add wallet นะครับ แล้วก็ใส่เลขลงไปตรงนี้ปึ้งนะครับ พิมพ์ชื่อนิดนึงนะครับ ผมใส่ว่า trade ox นะครับ แล้วกด create ปึ้งนะครับ มันก็จะเลือกอย่างนี้มาให้นะครับ ทีนี้ pool นะครับ เลือกเป็น Woolly Pulley นะครับ Woolly Pulley เสร็จแล้วนะครับ ก็เลือก World Auto PPLNS อันนี้นะครับ จากนั้นกด apply นะครับ แล้วก็เลือกโปรแกรมขุดนะครับ เป็น BzMiner ตัวนี้นะครับทั้งเขียวทั้งแดงเลยนะครับ ทีนี้ครับ กดเขียนไปชีตเลย <laughs> ลองดูนะ ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า ผมกดติดดาวไว้นะครับ แล้วก็ไปเลือกเครื่องนะครับ เลือกเป็นเครื่องเบอร์1นะครับ เครื่องเบอร์1ของผม จากนั้นก็จัดการนะครับ ยิงไฟชีตนะครับ เลื่อนมาที่ตัว BzMiner ตรงนี้นะครับ ยิงเลยนะครับ โอเค ยิงจรวดเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ ก็รอมันนะครับ ทีนี้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะ ถ้าของใครยังเป็นสีส้มนะครับ ไปกดอัปเดตให้มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับ แล้วก็มาเข้า Remote Access ตรงนี้นะ เปิด shell ขึ้นมานะครับ ตอนนี้เนี่ยเครื่องขุดก็น่าจะกำลังทำการลงตัวขุดอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็มาดูข้อมูลใน hashrate.no กันนิดนึงนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีสูตรเนี่ย set overclock ใน miner software เนี่ย ให้ใช้ชุดคำสั่งนี้ copy ไปได้เลยนะจ๊ะนะ อันนี้เราก็ดูเป็นข้อมูลไว้ก่อนนะ ตัวนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ overclock นะครับ เดี๋ยวรอดูว่ามันขุดได้หรือเปล่านะ ถ้ามันขุดได้ก็เดี๋ยว เรา ค่อยมา overclock ดูซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ กดลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วพิมพ์ว่า miner นะครับ ลองดูนะ ตอนนี้เนี่ยมันกำลังลงนะครับ อย่างที่ผมว่าไปเนาะ มันกำลังลง กำลังโหลด ตัวโปรแกรมขุดกันอยู่ ไม่ช้า วันนี้ทำไมช้า <laughs> ก็คิดว่าแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมันจะเริ่มขุดแล้วนะครับเพื่อนๆ ตัว BzMiner นะ มันก็ขุดได้หลายเหรียญนะครับ เราไปแอบดูระหว่างนี้นะ ไปดูตัว BzMiner ตัวนี้นะครับ เรียกว่าเขาก็เพิ่งอัปเดตมาเมื่อ 3 วันที่แล้วนะครับ มีอัปเดตอะไรใหม่บ้าง มาดูกันนิดนึง 14.4 14.1.1 นะครับ Significant Improve Kaspa Hash Rate Efficiency เฮ้ย เดี๋ยวจะลองดูนะว่าขุด Kaspa แรงขึ้นจริงเปล่า Nexa ก็เพิ่ม Hash Rate นะครับ RadiAnt ก็เพิ่ม โอ้โห เรียกว่า เฮ้ย มันเพิ่มกันหมดเลยเหรอวะเนี่ย เราย้อนไปดูนะ วันนี้เราขุด RadiAnt กันนะเพื่อนๆ เรียบร้อย มันมาแล้วนะครับ เจ้า RadiAnt นะครับ ก็คือเครื่องนี้นะครับ ผม overclock นะครับ โอ้โห มันบอกยี่ห้อรุ่นเรียบร้อยเลยนะ อาจจะโหลดมาจาก BIOS นะ นี่นะครับ ตัว 3070 ผมนะครับ ในแท่นนี้นะครับ overclock อยู่ core clock อยู่ที่ 1605 นะครับ มาแล้วแรงขุดนะครับ ดูยังไงวะเนี่ย ตาลายกันเลยทีเดียว Full hash rate miner hash rate น่าจะอันนี้นะครับ 772 นะครับ เรียกว่าขุด น่าเกลียดไหมก็ไม่น่าเกลียด แต่ก็ไม่แรง นะ กินไฟเท่าไหร่ กินไฟ 135 นะ โอ้โห ไหนบอกประหยัดไฟไงเพื่อน แต่แอบมาดูดิ นี่นะครับ ก็เขาบอกว่า ใช้วิธีในการล็อก clock หรืออะไรพวกนี้นะ ผ่านทางตัวซอฟต์แวร์นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆจะลองจูนเข้มนะ เปลี่ยนจาก 1455 นะครับ ให้เป็น 1740 นะครับ แล้วล็อก mem clock ไว้ที่ 810 power limit เนี่ย ล็อกไว้ที่ 150 พอ เฮ้ย น่าสนใจนะ เดี๋ยวเราไปลองกันดูนะครับ ว่าสูตร overclock ของเขาเนี่ย แจ่มจริงเปล่า อันนี้นะแรงขุดเนี่ยผมว่าไม่น่าหนีจากนี้แล้วนะครับอันนี้นะ ผม overclock ผ่านทางตัว miner นะครับ1605เนี่ยไม่ใช่ทางออกที่ดีแล้วนะครับน้อยกว่าจูนเข้มของเขาอีกอ่ะ เดี๋ยวลองกด option อันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวไปใส่ใน miner นะ เนี่ยนะครับกด copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองมาใส่กันดูนะครับก็เข้าไปตรง flight sheet นะครับ กดตรงนี้นะแล้วก็ edit มันนะครับจากนั้นเข้า setup miner config นะครับ เลื่อนมาตรง extra argument ตรงนี้นะครับกดวางเลยนะครับเพื่อน อันนี้นะครับมันขึ้นว่า error นะเดี๋ยวนี้มัน detect ให้นะครับให้เราทำการลบช่องว่างหลังตัวเลขกด enter ทีนึง ได้ป่าวะ ลบ enter ทีนึงเฮ้ยมันบอกว่าผิดหมดเลย โอ้จอด มาเดี๋ยวเรามาลองดู argument ของเขานะครับวิธีใส่นะเขาบอกว่านายใส่ argument ผิดนะครับ โอเค argument ของเขานะเขาต้องใส่เป็นตามที่เขาว่านะครับก็มีเครื่องหมายคำพูดแล้วก็โคลอนนะครับเราก็ต้องมาแปลงนิดนึงนะครับเครื่องหมายฟันหนูนะครับแนะนำว่าทำในคอมนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอย่างนี้นะครับ มันอาจจะมี ตัวอักขระที่ผิดเพี้ยนนะเวลาที่เราพิมพ์นะครับเนี่ยนะมันก็จะบอกว่าเอ้ยบรรทัดที่1นายทำถูกแล้วให้เราลบเครื่องหมายลบๆนะครับแล้วก็ใส่ ฟันหนูเขาเรียกอัญประกาศนะครับแล้วก็กดโคลอนทีนึง ทำไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วกด apply change นะครับ เนี่ย กดลบให้ชัดเจนนะไม่ให้มันแดงนะครับกด apply นะครับแล้วก็กดอัปเดตดูนะครับ อัปเดต all file all worker นะครับเรียบร้อย มันก็จะทำการหยุดตัวขุดนะครับแล้วก็เราก็พิมพ์ใหม่นะว่า miner นะครับมันจะรันใหม่นะครับ เรียบร้อยนะนี่มันกำลังรันนะครับ มันก็ทำการล็อก clock นะครับ offset ไปที่เท่านี้ล็อก clock อยู่ที่ 1740 นะครับแรงกว่าเดิมนะครับแล้วก็ mem เนี่ยเป็น0แต่ล็อก mem ไว้ที่810มันบอกว่าอย่างนี้นะครับลองดูนะ ว่าแรงขึ้นขนาดไหนนะครับ จริงปะวะหลอกเราปะเนี่ย คือการ์ดผมแดงเลยนะครับอันนี้นะเนี่ยนะมาแล้วนะครับเพื่อนใน miner นะวิ่งอยู่837นะครับอันนี้นะ ก็แรงกว่าเมื่อกี้ขึ้นมา1ขุมนะครับ แล้วก็กินไฟน้อยลงนะครับเพื่อนเรียกว่าชุดคำสั่งตัวนี้เนี่ยจัดว่าเด็ดจริงๆนะครับ ใครยังไม่ได้ลองใช้นะครับไปลองกันดูนะครับ refresh อีกทีนะครับ miner เราก็วิ่งกันตัวละ830กว่าแล้วนะครับซึ่งก็ ถือว่าเหมือนกับตัวที่ เขาเคลมไว้ใน hashrate.no นะแต่ว่าของผมนะมันก็จะกินไฟเยอะกว่าหน่อยนะครับอันนี้นะก็ Efficiency ผมอาจจะไม่ได้ดีเท่าเฮ้ยก็เท่านะครับ แล้วแต่แบรนด์นะครับ ถ้าเป็นตัวที่2พัดลมนะกินไฟแค่100นิดๆนะครับ ถ้าเป็น3พัดลมนะ X4 พวกนี้นะก็จะกินไฟพัดลมเพิ่มอีกหน่อยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ กลุ่มพวก2พัดลมหรืออะไรพวกนี้นะก็จะกินไฟน้อยหน่อยนะครับ อันนี้ X4 ตัวนี้อาจจะพัดลมเสียนะครับ <laughs> ไอชิวของเรา <coughs> โอเค ได้แรงขุดประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปสรุปกันนิดนึงนะครับ เรียกว่าโอเคดีเลยนะครับอ่ะ ก็โอเคนะเพื่อนๆคลิปนี้นะก็จะเป็นการขุดตัว RadiAnt นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ เรียกว่าราคาเหรียญมันพุ่งขึ้นเยอะนะ ก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะเหรียญพวกนี้เนี่ยเหรียญมันตัวเล็กนะครับพอมันกระโดดนิดกระโดดหน่อยเนี่ยเปอร์เซ็นต์ขึ้นมันจะเยอะมากนะครับทำให้แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยรายได้มันดีนะครับ แต่บางทีเนี่ยพอกราฟมันทุบนะครับรายได้จะหดหายนะกลายเป็นขาดทุนนะดอยค่าไฟกันบานตะไทยเลยนะครับเอาเป็นว่าตัวนี้นะครับขุดใน HiveOS นะใช้ BzMiner เนี่ยวิ่งดีมากๆเลยจวดๆเลยนะครับ แต่ถ้าเป็น SRB Miner ผมยังเซตให้มันวิ่งไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าใน HiveOS ก็เพื่อนๆลองใช้ตัว BzMiner ใช้สูตร Overclock นะครับ ตามที่ผมทำ how to ไว้ได้เลยนะครับ ก็ไปใส่ชุดคำสั่งในตอนท้ายนะครับ ใช้วิธีการล็อก ในตัวโปรแกรมของ Hive เองเนี่ยมันทำให้แรงขุดเนี่ยไม่ดีเท่านะครับ ไปล็อกในตัวโปรแกรมขุดกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับอ่ะคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจคอมพิวเตอร์นะสำหรับเล่นเกมนะครับ แล้วเอามาขุดได้ด้วยนะครับ ก็ ติดต่อผ่าน PT Computer มาได้เลย หรือจะติดต่อผ่าน ipitch Studio ใน Line Official นะครับ พิมพ์ @ นะครับ ตัว at นะครับ ipitch Studio นะครับ แล้วก็แอดทักน้องๆกันมาได้เลยนะครับอ่ะผมก็จะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ โอเค ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม